เขียดแหลว ป่าตอง ปางตอง โอ้โห นี่คือจุดเรียนรู้การเพาะขยายพันธุ์เขียดแหลวในธรรมชาติ ปางตอง โอ้โห อื้อหือ ธรรมชาติสวยงามมาก เย็น อืมยอดเนี่ย โอ้โห ลักษณะทั่วไปของเขียดแหลว อ๋อ คล้ายๆกบบ้านเรา แต่สีมันอาจจะไม่เหมือนเรา ธรรมชาติได้นะพี่ในคลองเคิงเนาะ ชุ่มฉ่ำเลยอ่ะ เห็นตัวไหมหมามันเขียดเหลียว ไม่เห็นนะ โอ้
ไปบ้านเฮาเนาะ
ไฟบ้านเฮาน่ะ
มันคือบ่คือบ้านเฮา
สีมันบ่คือกันต้นมัน
ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
ชิมเลยนะ หมักไฟ ไข่ปลาคาเวียร์ อืม โอ้ตัวบักใหญ่เนาะ โอ้ โหตัวใหญ่เลยว่ะ อันนี้เป็นบ่อเพาะพันธุ์ปลาคาเวียร์